สนับสนุนโดยสีมาครีม AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
นี่พี่ตาย เมื่อคืนได้ดูหรือเปล่านี่มวยหญิงชิงแชมป์โลก
อ๋อที่ต่อยกับต่างชาติน่ะเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหดูสิวะมันมากเลยนะเว้ยคนไทยนี่มันเก่งจริงต่อยคู่ต่อสู้แค่หมัดเดียวจอดเลย
ใช่แล้วพี่และที่สำคัญนี่นะน้องคนนี้ปีที่แล้วเป็นแชมป์มาตั้ง 2-3 สมัยแน่
อุ๊บปะ 2-3 สมัย ไม่ธรรมดาคนไทยนี่มันเก่งจริงเว้ยแค่หมัดเดียวจอดเลย
โหแค่หมัดเดียวจอดทำเป็นมาคุย เมียผมนี่นะ นิ้วเดียวจอดเลย
นิ้วเดียวจอดยังไงวะเพื่อน
ต้องงี้นะเมื่อวานเนี่ยผมกับเมียนั่งรถเมล์กลับบ้าน เมียผมนี่นะใช้แค่นิ้วเดียวกดกริ่งรถเมล์เงี้ยจอดเลย เจ๋งไหม
นิ้วเดียวจริงด้วยนิ้วเดียวจอดเลย มันน่า
น่าถือเมียผมใช่ไหมพี่
มันน่ากระทืบแกเนี่ยโอ้โหเรื่องเขาจริงจังกันอะไรแกเนี่ย
โอ้ยใจเย็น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 
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
โอ้ว่ามันยังแพงมาอยู่นะ80 ล้านเลยมันแพงไป
โอ้เจ๊ บ้านออกจากกว้างใหญ่สะดวกสบาย
แต่มันแพงไปเนอะ
ไม่แพง
โอ้ผมเข้าหูด้วยโอ้ย
สนใจไหมครับซอ
เฮีย
ว่าไงหรือว่าไง
80 ล้านน่ะไม่แพงเลย
เฮ้ยแต่ว่าอ้วว่าแพงนะ ไม่ไงหรอกอ้วต้องไม่ซื้อดีกว่าเนาะ
หนูก็ว่าแพงไปมันแพง
ไอ้บ้า กูผู้ชาย มันจะมาไซกูทำไมเออแทนที่จะมาไซลูกกูด้วย นี่แกมานี่เลย
มา
นี่ไม่ลองถามจิตใจลูกดูหน่อยเหรอครับ
ลูกว่าไงลูกว่ามันแพงไปไม่เอาค่ะมันแพงมากเลยมันแพงเกินไปอะค่ะหนูไม่ยอมนะคะมันแพงมากเลยมันแพงแพงแพงอะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากจะ
เนี่ย
ให้เขาเล่นมั้งดิให้เขาเปิดโอกาสให้เขาแสดงออก
ก็เล่นได้ก็ไม่ได้ว่าก็เล่นไปเซ่
เอาเลยพี่ผมอยากเห็นเลือด
เว้ยบ้า ที่ถ้าอย่างนั้นก็บอกให้ลูกซื้อหน่อยที่เฮีย
ได้ไหมคุณ
ลองดูสิ ลุงยังซื้อ
ไม่ต้อง ได้อะไร ไปอยู่นะ
ไอ้เฮียครับอาซอครับตกลงตัดสินใจไหมครับ
80 ล้านอ้วโห ของถูกไม่ร่วงหรอก
พอแล้วแก
เอาไว้80 ล้านว่าไม่แพงหรอกนะ
เรามาเบิกเงินสดมาให้100 ล้านอ่ะ
อันนี้ก็ให้เขา80ไง
ไม่เป็นไรก็เบิกมา100 ล้านใช่ไหมอีก20 ล้านก็เป็นทิปให้เขาไป
โอ้ยบ้าละเอาไว้ตกแต่งบ้านเถอะ
เอา
ตกลงซื้อสองหลังคู่เลย
ถูกลงเฮียอารมณ์สองหลังคู่
เดี๋ยวตื่นเต้นขนาดนี้หลอกกันใช่ไหม
หลอกครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเข้าไปทำสัญญากันข้างในนะครับแต่ว่าเฮียนำเงินสดมาไหมครับ
เงินสดครับ
โอเคเลยครับ
ลูกเช็คลูกอะไรไปพวกเราเข้ามาทำสัญญา
80 ล้านสุก
เดี๋ยวลูกต้องทอนนะครับ
ผม
ทอนเป็นแบงค์20ให้อ้วนทั้งหมดเลย
พาเขาไปทำสัญญาเชิญด้านในเลยครับด้านในเลยครับ
ดูสิ
ไหนครับว่าจะต้องเซ็นตรงไหนบ้าง
เอาสีกระเบื้องแบบไหนดีครับ
น่าสงสารคุณนายเนาะ มีลูกหลานเป็นฝูงฝูง อาศัยไม่ไหล ไม่มีใครมารู้แล
นั่นน่ะสิ ถ้าหากว่าเป็นลูกหลานของฉันนะ เอาขี้เต่ายัดปากให้ตายไปตั้งแต่เล็กๆแล้ว
นี่ พอเถอะครับ คนทุกคนน่ะย่อมมีสิทธิ์เป็นของตัวเอง เราจะไปคิดแทนเขาไม่ได้หรอกครับ
อย่างคำโบราณเขาว่า ลูกหลานเนี่ยนะเลี้ยงได้แต่ตัว บางตัวก็เลี้ยงไม่ได้ เฮ้ย ดูสิมันมาสนใจยายดีมันน่าแข็งใจไหม
ใช่ค่ะแล้วคุณนายอ่ะ แก่จวนจะลงอยู่แล้วไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง ไม่น่าเลยไม่น่ามาทิ้งกันได้ลง <laughs> ไม่ได้นะคะคุณนาย หากว่าตีลูกแบบนี้นะคะจะต้องตามด่าใจเกต ให้คนมันรู้ไอ้ตัวเลยว่าพ่อแม่มันไม่จังจรไอ้พวกเนี้ยทำให้สังคมเสื่อมทราม
อ้าว
ครับ
ส่งมีดที่ลือมา
อันนี้ไม่ใช่มีดครับ อันนี้เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้ครับ
ฮะ จังหวัดหนึ่งของภาคใต้
ครับ
พัทลุง
โอ้ ไปทำไมพัทลุงครับ โอ้เล่นไม่ได้โอ้น้าพวงเล่นไม่ได้ก็ให้นายโย่งดิ
รับมุกเด็กเล่นทั้งสามจังหวัดภาคใต้ไง ทิ้งมา
ครับ
หรือส่งมีดมาให้วะ
อันนี้ไม่ใช่มีดครับอันนี้เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้ครับ
อ๋อ พังงาทุย
โอ้ย ทั้งคู่เลยอ่ะนี่คนใต้ด้วยกันแล้วทำไมไม่บอกล่ะจะได้พูดให้
อยู่ใกล้ๆกันแล้วแท้หนูเล็กได้นะ
ได้เลย
เอาตา
โอ้ยเขาสิ
เอ๊ะ
เอามีด
เอามีดมา
อันนี้ไม่ใช่มีดอันเนี้ยเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคใต้
อุตรดิตถ์เหรอ
เดี๋ยว ได้ไงนะกับใครอ่ะ
นี่ขึ้นเหนือไปทำไม
ใต้มันอุตรดิตถ์ได้ไงวะ
อ้าวมันก็ใต้มาจากเหนือเลยนี่
โอ้ใต้จากเหนือเลยนี่ เอามีดมา
เดี๋ยว
ทำไมอะ
อะไรจะเล่นมีดเล่นไม้นู่นเขาเป็นลูกเป็นหลาน
ว่าทองไม่ไล่ว่าทองไม่ไล่เอามีดมา
ลูกหลังจะฆ่าแกงกันเลยหรือไง
ไม่ไล่ฆ่าลูกว่าจะฆ่าลูกสองคนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โต มาเยืองด่าลูกว่าอยู่ไล่นี่ ด่าลูกว่ายังไม่พอยังลามถึงว่าอีกนะ
ก็มันลูกหลังไม่ลีก็มันน่าตำหนิอ่ะ
เอาเธอถึงจะไม่ลีทั้งคอกไม่ลีทั้งฝูงอย่างที่ว่าเนี่ย นี่จำไว้นะลูกเนี่ยนะคงเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยยังไงก็รักลูกลูกจะเลวลูกจะทำผิดสักกี่หนกี่ครั้ง คงเป็นพ่อเป็นแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัยลูกเสมอ จำเข้าไว้สิ
พวกเราเสียใจที่ถูกไล่ออกจากบ้าน AF กัน ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอาหมายเลย ตะเกียหลามันไว้เยอะ ตอนนี้กลับมาหมกแล้วนะถ้ามารู้ว่าเราหลาพวกมันนะดมกระทึกมันตั้งแต่เป็นกล้วยตากแน่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันหลบก่อนอยู่นี่แหละอยู่นี่
เงียบก่อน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  นี่
มาโอ้ยอยากจะบอกว่า
มันเป็นอะไร
โอ้ยอยากจะบอก
จะร้องทำไมนักหนาวะจะถามว่าเป็นอะไรร้องห่มร้องไห้กันมา
คืออย่างนี้ค่ะมา ไอเชนกับไอชาญอะแฟนของป้าหมวยใหญ่อะมันเป็นแก๊งต้มตุ๋นค่ะมันหลอกขายบ้านปลอมให้กับพวกเราอะค่ะ
ชีชาบ้าไอ้บ้าที่มาบอกว่าเป็นสวรรค์กลางกรุงมีธรรมชาติมีความสะดวกสบายพร้อม พอเราไปดูเท่านั้นแหละ
เป็นยังไง
มันคือสวนลุม
ไอ้ยา
แล้วกว่าเราจะรู้ตัว มันก็เอาเงินที่พวกเราโอนให้มาคนละ40 ล้านหอบหนีไปแล้วค่ะ
บอกว่ากลางวันพวกเราทำกับข้าวไปนั่งกินที่เกาะไร่
เกาะไหนอ่ะ
เกาะกลางถนนนั่นเอง
ไอ้ยา
สนับสนุนโดย สบู่เบเน็ต C&E
นี่เลอะหลงกลมัง โอนเงินให้มันคนละ40 ล้าน
ใช่ที่มาให้ไปอ่ะคนละ40 ล้าน
เงินนี่ใช่ไหม
ฮะ007
ไม่ใช่เจบอน
80 ล้านอยู่ในนี้แล้ว
เลือกเป็นพวกเดียวกับจงเหรอ
ใช่ไหม
นี่ฟังกองลูกๆฟังกองว่าไม่ไรไปพวกเรียกกับมังแต่ว่าดีชะบุงมีคงมาบอก ว่าพวกมังน่ะเป็นโจง
เหรอ
แล้ว
รู้ดีเหรอ
รู้ดี
ใครอ่ะ
ก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องขอขอบคุณไอ้คงที่มาบอก
อ๋อใครอ่ะ
กับเดี๋ยวสิ
มีคนมาบอกลูกเหรอ
แล้วว่าก็ พอมีคนมาบอกว่าปุ๊บเนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวสิ
ยัง
แล้วมาทำยังไงต่อ
ว่าก็เลยไปแจ้งตำรวจจับพวกมังไว้ขังคุกไว้หมดแล้ว
โอ้ยนี่เราก็ได้เงินคืน
เอาพวกมันไปขังคุกเลยใช่ไหม
ใช่
สมน้ำหนวก ไอ้พวกเลวซ้ำจับมันขังคุกเลยนี่แล้ว
ไม่เป็นไร
ใคร
ต่อไป
ใคร
เราต้องขอบคุณคงที่มาบอกเรา
ใครอ่ะ
ครับ
เดินชนอะไร
เดินชนฝา
โอ้โห อ้าว
ว่าเป็นคนบอกเอง
คนที่มาบอกคือ
ลือเหรอ
อาหลง
อาหลงเหรอ
ไม่หลง แต่หลงหน่อยๆเดินชนตึกนี่หลงหลง แต่ตอนนี้ไม่หลงมาถูกที่แล้ว
ลือเป็นคน
อาหลงเป็นคนมาบอกว่าพวกมังเป็นโจร
โอ้ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราแล้วก็ต้องขอโทษลือด้วยนะเรื่องที่ผ่านมา
ไม่เป็นไร ความรักน่ะว่าเข้าใจดีมันห้ามกันไม่ได้
นั่นแหละ
แล้วที่อัวมาวันนี้ อัวต้องการจะมาลาพวกลือกลับเมืองจีน เพราะอัวมีธุรกิจ ธุรกิจหมื่น
แล้วจะเลิกทำไม
จะเลิกเพื่อไปสะดุดทำไม
ธุรกิจหมื่นล้าน
หมื่นล้าน
ก็ที่ดิน ครึ่งมงทงมันยังขาดคงดูแล
ลือมี
ไม่ต้องหาหรือไปแล้วมันไม่ต้องหาเลยที่มันใหญ่มาก
จะบอกว่าเงินครึ่งมึงเป็นหมื่นล้านนั่นเป็นของลือเหรอแล้วที่ดินอีกครึ่งองค์ทองเป็นของลือเหรอ
ใช่สิ
อ๋อเหรอ เรื่องที่ผ่านมาว่าขอโทษ
เสียใจไม่ต้อง
เอาบอกว่านะ หรืออยากจะลื้อฟื้นความหลังกับอ้วไหม
ขอโทษด้วย ว่าไม่สงอาดีตอีกแล้วโอ้โห เพราะว่ามีคงรักใหม่แล้ว
สะดุด
เราสองคงจะไปอยู่เมืองจริงด้วยกันจริงไหมอาหมาย
ฮะ
แน่นอนแล้วเท่าแก่ เฮ้ย
ไอ้ยา
แน่นอนแล้วเท่าแก่
เฮ้ย
เราจะไปด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้ที่ตี 3 ตี 4คลุกเขาคลุกคลักนี่ไม่ใช่แมวครึ่งบ้างเหรอ
ไม่ใช่ อ้วกครึ่งมัง งั้นเราไปอยู่เมืองจริงกันดีกว่า
ลือต้องพาอ้วไปกินนมจริง แล้วก็พาลูกไปกินนมจริงแล้วก็พาไปกินขนมน้ำยาแตงไตปลาแล้วก็ว่าจะเตอ
อย่างงั้นเร็วเถิดนะอย่าชักช้าเดี๋ยวมึงจริง bye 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 bye
เนี่ยใจหมูใหญ่อะพลาดโอกาสไปเลยคนดีๆรวยๆก็ไม่เอาอะ
ดูนี่นางไหมอะที่แท้มันหายหัวไปหาซุ่มหาผัวนี่เอง
ไม่ต้องเถียงกลางต่อไปนี้สามัคคีกันเข้าไว้อยู่บ้างนี่แหละมีความสุขที่สุดใครทำผิดทำพลาดไปเดี๋ยว
อาม่า อ้วจะบอกว่าอ้ว อาหมวยใหญ่เมียลูกสาวขอโทษ
เอาอย่างนี้
ต่อไปนี้อ้วจะไม่ขัดคำสั่งของอาม่าอีก
ว่าละไม่
พวกอ้วเนี่ยขอสายัง
สัญญา
ว่าไม่ถือ นิ่งๆลูกนิ่งๆไม่เอาได้ลูกไม่หรอก นี่นะอาม่าเนี่ย เอาอย่างนี้ว่านะพร้อมให้อภัยเสมอ แต่ว่า พวกเลือไปขอขมาอาหวังนาอาเตียกลือกองนะไป
ที่เงินทองไม่สูญหายไปเพราะว่าวิญญาณของอาเตียมาคุ้มครองพวกอ้วอยู่
ถูกต้องไม่คิดเป็นนี่หว่า
เฮ้ยพวกเราไปขอขาไป
ขมา
มาก็เดี๋ยวก็ไป
ขอขมาภัยลวงวิญญาณของเตี่ยลือต่อหน้าศพ มายิงไปพร้อมหนับพร้อมตากลาง อาหวงเอ้ยลูกๆมาพร้อมกันแล้วนะกลับมาหมดแล้วต่อไปเนี่ย อัวและลูกๆเนี่ยนะจะไม่มีใครแยกจากบ้านนี้ไปไหนอีกแล้ว สัญญาต่อหน้าเตี่ยสิว่าจะรักกัน
เตี่ย
สัญญาค่ะเตีย
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งสัญญาเปิดดูหน้าเตี่ยก่อน
ได้
เตี่ยครับ
เตีย
เฮ้ยอาบ้าเตี่ยกลายเป็นโอโรคหมาป่าไปแล้ว
ไอ้ยา เอาหวงหายไปไหนอะดูสิมันวางของหลอกเราชักๆเลย
ทำไมมันต้องวางรูทรงนี้ด้วยวะ
เฮ้ย
หาสิ
เอาหวง
ไปไหนอะหมา
เอาหวง
หมาคาบเอาไปกินแล้วอะ
เฮ้ย
หมาครึ่งบังเราไม่ไล่
เป็นไปได้ไหมอาเหา
เป็นไปไม่ได้นะครับเมื่อคืนตอนที่ผมเอาเท่าแก่มาเก็บไว้อะผมก็ล็อกห้องอย่างดีหมดสิทธิ์ที่หมาจะฆ่าไปกินครับ
อ้าว แล้วไปไหนล่ะ
อยู่ได้ไงเฮีย
เท่าแก่เท่าแก่
เนี่ย แสดงว่าจะโมโห
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
นี่ครับ
อะไรอะ
มีกระดาษเล็กๆใบหนึ่งครับ
เนี่ยไอ้ป้องเหน่ง
อะไร
อะไร
อะไรคะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นอาติ
เป็นจดหมายของเตีย
เตีย
เขียนว่า
ว่างตู่ไหลเซียง เก๋าเก๋าลี่แหละซึ่งปิง ต่อยถอยลง
โอ้ย
ส่องซอย
นี่เอาภาษาไทยได้ไหมอ่ะแปลด้วยดิ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ฟังไม่ออก
เอาจีนก่อนจีนก่อนพูดแบบเมื่อกี้ก่อน
โตกังส่งส่ง
แหม เมื่อกี้ว่างต่อยไหลเซียง
จำแม่นยัง จำแม่นจัง เอาภาษาไทยก็พอ
เขียนว่า
ถึงทุกคน ที่อ้วอาหวงเองนะ ตอนพวกลือได้อ่านจดหมายฉบับนี้ อ้วคงถึงเมืองจริงแล้ว ขอโทษที่จากมาโดยไม่ได้ล่ำลา แต่เพราะพวกลือ ทั้งลูกทั้งเมียทั้งเพื่อนทั้งโจร ไม่เห็นอ้วอยู่ในสายตา เห็นอ้วเป็นตัวอะไร ทรมานอ้วทุกวัน อ้วทนไม่ไหวแล้วจึงขอไปนอนตาย อย่างสงบในหลุมศพที่เมืองจีน ปอลอ ไม่ต้องตามมาไหว้อ้วหรอก อ้วขอตัดญาติขาดมิตรกับพวกเลือ ไอ้พวก ทารุณกรรมผี
เตีย เตียว่าขอโทษเตีย ทิ้งรองเท้าไว้ดูต่างหน้า
เตีย ถ่ายรูปคู่
บ้าเหรอยังเล่นอยู่ได้
เอาเตียไปกอก
ไม่เอา
เตีย